ครับหลังจากแอดวิไลนะครับตัดภาพบรรยากาศมือแห่กฐินสามัคคีบ้านทุ่งสวรรค์วันที่ 26 มาให้ FC เบิ่งกันนะครับ มาในคลิปนี้ มีตัวเลขแนวทางมาฝากนะครับ เป็นของแม่เกสรนะครับ เป็นหน่วยบน ส้นกัน 3 สูตรนะครับ FC คุณแม่เกสรได้ส่งมาให้นะครับ จะถูกอกโดนใจ FC กันบอนะครับ มารอติดตามกันนะครับ สำหรับเป็นหน่วยบน นะครับหน่วยบนส้นกัน 3 สูตรเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนจะเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของแม่เกสรนะครับหน่วยบน นะครับแอดวิไลกะต้องขอกราบขอบบุญขอบคุณ FC คุณพ่อคุณแม่นะครับที่ คอมเมนต์ติดตาม ตัวเลขแนวทางทางช่องวิไลให้โชคนะครับ แล้วก็ FC ก็คอมเมนต์มาถามนะครับแอดวิไลก็ได้ชี้แจงเรื่องแนวทางของชบาพารวยนะครับเพราะว่า มื้อนี้นะครับเสาร์วันที่ 31แอด ชบานะครับเพิ่นจะเดินทางจากปทุมธานีนะครับเพื่อขึ้นมาส่งน้องภูผา เพราะว่าโรงเรียนจะเปิดเทอมในวันที่ 3 นะครับ กะคือชี้แจงไปแล้วนะครับเพราะว่างวดนี้ทางช่อง YouTube ฉบาบ่ได้ลงตัวเลขแนวทางให้นะครับแต่ว่าทางแฟนเพจเพิ่นก็ลงอยู่ทางเพจนะครับชบาพารวยแฟนเพจ เพิ่นลงอยู่นะครับ ก็เลยแจ้งให้ FC ได้ทราบกันนะครับ ก็คงได้ติดตามกันงวดหน้านะครับงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายนสำหรับแนวทางทางช่อง YouTube ของ ชบาพารวยนะครับได้ติดตามกันแน่นอน ขอแจ้งให้ FC ของชบาได้ทราบกัน และก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณที่รอคอยติดตามตัวเลขแนวทางจากชบา งวดหน้าได้ติดตามกันแน่นอนนะครับเพราะว่าภารกิจธุระ ตอนนี้ ญาเพิ่นก็ได้กลับคืนนะครับไปอยู่ห้องเพิ่นนะครับเพราะว่า จะไปเข้าทำงานว่าบ่รู้ว่าญาเพิ่นจะทำได้บ่นะครับ ตอนนี้ก็ ภารกิจชบาก็คงจะเบาบางไป แล้วก็น้องภูผาก็กลับขึ้นมาอยู่กับ ตาวิไลแล้วนะครับ มื้อนี้นะครับเพิ่นเดินทางก็คงจะถึงช่วง แลงๆค่ำๆนะครับ ของมือนี้นะครับได้ยินว่าจะเดินทางมือนี้เลยนะครับ ขอแจ้งให้ FC ของฉบาได้ทราบกัน ครับตัวเลขแนวทางนะครับของแม่เกษรนะครับเท่ากับปล่อยไปของแม่เกษรนี่จะมีหลายสูตรนะครับตอนนี้ชุดนี้จะเป็นชุด หน่วยบนเบิ่งให้ดีนะครับหน่วยบน ซน3สูตรนะครับ ซนกันที่3สูตร แม่เกษรรามาแน่นอนมาเห็น1ตัวแน่นอนล้าน%นะครับ เราก็รอติดตามกันว่าจะมีตัวใดแน่ สำหรับตัวเลขแนวทางนะครับหน่วยบนโซนกันที่3สูตรนะครับ เรามาเบิ่งกันเลยนะครับ เริ่มจากครับ4กับ5ตัวรอง มีตัวรองตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่าส้นกันที่3สูตร ตัวรองคือ6ครับ ตัวรองคือ6เด่นนะครับเด่นของจะเด่น4กับ5เด่น4กับ5รองคือ6นี่คือเป็นหน่วยบนนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดีที่แอดวิไลเขียนนะครับหน่วยบน โซน3สูตร4 5 6 6นี่จะเป็นตัวร่องนะครับเด่นสุดคือ4กับ5ย้ำว่าเป็นหลักหน่วยนะครับ FC เป็นหลักหน่วยนะครับ มาล้าน%1ตัว การันตีนะครับจากแม่เกษร แอดวิไลก็ต้องขอกราบขอบบุญขอบคุณนะครับคุณแม่เกษรนะครับที่ส่งตัวเลขแนวทางมาให้แอดวิไล ได้นำเสนอให้ FC ได้ติดตามกันอยู่ตลอดนะครับขอกราบขอบบุญขอบคุณ นะครับขอกราบขอบบุญขอบคุณไปอย่างสูงเลยนะครับมาล้าน%1ตัว ครับมื้อนี้เช้าของวันที่31ลงให้วันที่31 ถืออกโดนใจกันบ่นะครับ ผู้ใดมักตัวใดนะครับ ระหว่าง 4 กับ 5 กับ 6สามารถจัดเองได้นะครับ สามารถจัดเองได้เลยนะครับ วันนี้วันที่ 31 68นะครับมือลงแนวทางให้ FC ได้ติดตามกัน มัก 4 จัด 4 มัก 5 จัด 5นะครับมัก 6 จัด 6 เพราะว่า 6 แต่ว่า 6 นี่เป็นตัวร่องนะครับตัวเด่นสุดๆก็คือ 4 กับ 5 นะครับ ย้ำว่าเป็นหน่วยบนเข้าใจเด้อ FC นะครับหน่วยบนเป็นหลักหน่วยนะครับไม่ใช่หลักสิบเป็นหลักหน่วยชนกันที่ 3 สูตร หวังว่า FC คุณพ่อคุณแม่คงเข้าใจ ครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับเดี๋ยวแอดวิไลจะสรุปให้นะครับอันดับ 1 ถึงอันดับ 5 นะครับมือนี้ได้ติดตามกันแน่นอน นะครับเพราะว่าเป็นวันที่ 31 แล้ว และก็ยังคงค้างค่านะครับ ที่แอดวิไลยังเบิ่งอยู่นี่ครับเจ๊สวนยางยังคง และก็ FC ก็รอคอยนะครับคนนอนนา คนนอนนานี่ก็ยังไม่ได้มานะครับยังบ่ได้มาแต่ว่าแอดวิไลติดต่อไปได้ ติดต่อไปแล้วได้มากับคนนอนทุ่งปล่อยไปแล้ว คนนอนนายังบ่ได้มา ตัวเลขแนวทางของสายฉบานะครับตาจันปล่อยไปแล้วแม่83ปล่อยไปแล้ว นะครับน้องเมย่าปล่อยไปแล้วปู่โคราชปล่อยไปแล้วป้าแววปล่อยไปแล้วนะครับ นี่คือสายงานของฉบานะครับ เดี๋ยวยังสำนักใดแน่พ่อกล้วยนะครับยังคง ยังบ่ปล่อยนะครับพ่อกล้วย เดี๋ยวแอดวิไลจะอัปเดตลงให้เบิ่งนะครับ แล้วก็หลายๆสำนักเซียนไซปล่อยทั้งบนทั้งล่างอสิน สองล่างสายผอสองล่างจากอุบลน้องฟ้างามน้องชมพู่ วิไลให้โชคทั้งบนทั้งล่าง ปล่อยไปแล้วปู่594ครับปล่อยไปแล้วดับ ล่างแม่นิดปล่อยไปแล้วนะครับ พ่ออ้วนปล่อยไปแล้วน้องแพรวา แล้วก็ซองจากอิสราเอล ยังบ่ได้มานะครับ แล้วก็ ปู่594นะครับนี่คือตัวเลขแนวทางที่ทางแอดวิไลได้สรุปไปแล้ว เดี๋ยวสำนักไดซีมานะครับเพราะก็รอติดตามกันเรื่องของตัวเลขแนวทางงวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน คลิปนี้แอดวิไลจะจากลา FC กันไปครับให้คุณพ่อคุณแม่ อยู่ดีมีแห้งโศกๆมันๆลำด้วยกันสุขุสุขคนดูแลรักษาสุขภาพให้ดีนะครับอากาศเปลี่ยนแปลงช่วงนี้ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ